สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยเป็น EP ที่ 3 ซึ่งเป็นการคำนวณของคุณปู่ของผมเองคือ จุกบางจาก ก็มาใน EP ที่ 3 นี้ คราวที่แล้วผิดพลาดไปหมดเลยดับ 3 กับ 8 คาดไม่ถึง ผิดพลาดไป แล้วก็ไม่เป็นไรมาติดตามกันใหม่ในงวดนี้ ผลการคำนวณที่ออกมา ปักหลัก10ล่าง 1 2 4 5 6 8 9 ดับ 0 3 7 หลัก10ปักหลักหน่วย 0 2 3 4 5 8 9 เมื่อจับประกบกัน หลักละ7ตัวเท่ากับ49ชุด เมื่อ49ชุดนี้มันก็ต้องหาเลขดับมาตัดทอนให้น้อยลงไป ผมก็จะเอานำเลขดับ ที่ท่านคิดมาให้ มาตัดดับใน49ชุดนี้ เลขดับ ของสูตรที่1ก็คือ904เพราะฉะนั้นมี9 9 9 9 0 9 4 0 4ถูกตัด ต่อไปสูตรที่2ดับ5 6 5 5 6 5ต่อไปสูตรที่3ดับ1 2 6 1 2 2 2 6 2ต่อไปเป็นสูตรที่4ดับ1 1 6 7 1 6 1 7 6 7ไม่มี ต่อไปสูตรที่5ดับ7 8 2ไม่มาคู่กัน7 8 7 8ไม่มี7 2ไม่มี8 2ถูกตัด8 2ต่อไปสูตรที่6ดับ1 2 6 7 1 2 1 6 1 7 2 6ไม่มี2 7ไม่มี6 7ไม่มี ต่อไปเป็นสูตรที่7ดับ5 6 1 5 6ดับ ไม่มีดับ5 6 5 1 61ไม่มี ต่อไปสูตรที่8ดับ78 88ก็ถูกตัดด้วย78ไม่มี สูตรที่9ดับได้3 4 9 3 3 4 4 4 3 9 4 9ต่อไปสูตรที่10ดับ6 7ไม่มี สูตรที่11ดับ1 2ไม่มีตัด สูตรที่12ได้1 2 7 1 2 1 7 2 7ไม่มี ต่อไปสูตรที่13ดับ0 1 0 1 1 0ตัดออกไป สูตรที่14ดับ5 6โดนตัดไปแล้ว สูตรที่15 6 7 8 2 6 7 6 8 6 2ไม่มี78ไม่มี72ไม่มี82ถูกตัดไปแล้ว ต่อไปสูตรที่16ดับ89 89 98ถูกตัด สูตรที่17ดับ45 45 54ตัดไป สูตรที่18 6 7 8 9 6 7 8 9ตัด69 6 7 8 9สูตรที่19 0 1 4 0 1เขาตัดไปแล้ว04ตัดแล้ว14ตัดแล้วเหลือแค่นี้ ก็จะยกยอดมาว่าที่ไม่ถูกตัดก็มีดังต่อไปนี้ตรงๆนะ13 18 19 20 23 24 25 29 42 48 50 52 53 58 59 60 63 64 80 83 84 85 95 23ชุด ตรง อันนี้ผมเอาเลขสูตร4ตัวมา4ตัวมา ซึ่งมันก็ผิดน้อย สูตรที่1ได้8 1 2 3สูตรที่2 3 4 5 9 0สูตรที่3 5 6 7มา1ตัว มา1ตัว มา1ตัว เอาสูตร3ตัวมาตัวก่อนเพื่อมาดึงเอาชุดเด่นๆออกมา มี5มี6มี7ชุดเด่นตามในวงนะฮะก็มี2 5 5 0 5 2 5 3 6 0 6 3 6 4 8 5 9 5นี้ชุดเด่นๆมีอยู่9ชุด ส่วนชุดรองก็เป็นตัวกันนะครับ อันนี้มาดูอีกตัวเคลียร์อีกตัวหนึ่ง8 1 2 3 8 1 2 3อีกสูตรหนึ่ง3 4 5 9 0มีครบ นะตัววง ที่เน้นไว้มีแค่4ชุด คือ2 5 5 2 5 3 6 3ส่วนใน23ตัวนี้ ก็ ที่ไม่ได้วงไว้ก็เป็นตัวกันนะครับ ไม่มีใครทำได้ชุดเดียวอันนี้คือทำให้น้อยชุด ก็ถ้าดับไม่ผิดงวดนี้ น่าจะเข้าได้ตามเป้า EP ที่3นี้ก็ขอเพียงแค่นี้ โปรดติดตามผมจะคำนวณสด อีกคลิปต่อไปคือ EP ที่4คือ2ตัวบน โปรดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ